สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนตัว DMD นะครับมาด้วยอาการนี้ครับ ที่เห็นไหมครับที่เป็นเม็ดจุดๆสีขาวๆตัวนี้ มันเกิดจากตัว DMD นะครับไม่สามารถเช็ดไม่ออกครับ ตัวนี้เกิดจากตัวด้านในนะครับ ที่พอมันชำรุดแล้วมันหรือว่ามันเสียมันก็จะเป็นจุดๆแบบนี้ครับ กระจายกระจายนี่เพิ่งเริ่มนะครับ แต่ว่าบางรุ่นถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะ ยิ่งกระจายเต็มจอไปเลยนะครับขอเป็นของรุ่นนี้นะครับ Acer นะครับ x1140A นะครับ รุ่นนี้นะ ครับ ตอนนี้ผมรื้อไว้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ทำการเปลี่ยนนะครับ เพราะรุ่นนี้ไม่มีแผ่น ซิงค์แบบนี้นะครับ ไม่มีแผ่นซิลิโคนนะครับ ซิงค์แบบนี้ไม่มีแผ่นซิลิโคนนะครับ เราต้องใช้ซิลิโคนเหลวนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับเราต้องใช้ซิลิโคนเหลวนะครับ มาแปะเพราะว่าตัวเดิมที่ผมเช็ดออกนะครับ ก็จะเป็น ไม่มีแผ่นซิลิโคนก็คือใช้ซิลิโคนเหลวได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะเบอร์นะครับ เบอร์ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ 8060 นะครับ อันนี้ตัวเก่าเนี่ยอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ ใหม่กิ๊กเลยครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เพราะว่าพวกนี้ถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วเราจะดูแค่ด้านหลังมันก็รู้เลยครับว่าผ่านการใช้งานมาหรือว่าไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ ตัวเก่าฝั่งขวามือตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะมีรอยกดทับของซิงค์นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ปุ๊บ ครับทุกอย่างจะใหม่หมดเลยนะครับ ไม่มีการรอยกดทับนะครับ ถึงจะเป็นผ่านใส่ซิลิโคนหรือว่าเป็นแผ่นซิลิโคนมา มันก็ต้องมีรอยนะครับ แต่ตัวนี้คือนี้ผมให้ดูว่าของใหม่จริงๆนะครับ ไม่ได้เอาของมือสองมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับนะ ตัวนี้ก็จะใสนะครับ เป็นกระจกเลยนะครับ ก็ใส่แทนตัวเดิมได้เลยครับ ครับ ใส่ตามเดิมเลยนะครับ ตอนนี้มือเราจับได้นะครับ รุ่นนี้จะมีแบบล็อกเหมือน CPU นะครับ ก็หมุนล็อก หมุนให้ล็อกนะครับ มามันจะมี ฝั่งนี้ล็อกฝั่งนี้เปิดนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลูกกุญแจอยู่ ครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดหน่อยนะครับ เช็ด แล้วก็ใส่คืนตามเดิมนะครับ นี่ผมเช็ดแล้วก็ใส่ประกอบคืนตามเดิมเลยนี่ ก็ ไม่ซับซ้อนนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็ซิงค์นะครับ ซิงค์แล้วตัวนี้นะครับ เราต้องใส่ซิลิโคนนะครับ เดี๋ยวผมเอาซิลิโคนมาใส่ก่อน ครับซิลิโคนที่ใช้นะครับ ผมใช้ MX4 นะครับ อันเดียวกันกับที่ใส่ตัวตระกูล gaming นะครับ เพราะ gaming ต้องใช้ตัวนี้นะครับ มันถึงจะอยู่นะครับ ก็เบอร์ 8060 ก็ผมหยอดใส่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่พอประมาณ เพราะว่าเวลาซิงค์ประกบเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะกระจายเต็มซิงค์นะครับ เพราะรุ่นนี้ไม่มีแผ่นซิลิโคนนะครับ ก็ใส่กลับคืนตามเดิมเลยครับ โอเคแค่นี้ครับ เดี๋ยวก็จะหมุนน็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่ง ครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ รอที่จะเทสอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยครับ เดี๋ยวหันมาทางนี้ดีกว่า เพราะว่าไอ้ฝั่งนู้นเทสตัว 5,000 ลูเมนอยู่ครับ ตัวคาซิโอครับยังไม่ได้ส่งคืนลูกค้านะครับ ตัวนั้นแต่ตัวนี้ก่อนโอเค แสงภาพมาแล้วนะครับ ให้ดูฝั่งนี้เลยเห็นไหมครับพอเปลี่ยนเสร็จแล้วปุ๊บ ตัวที่เป็นเม็ดนะครับ ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ภาพ ตัวนี้ก็จะเหมือนเดิม ครับ ให้ดูแค่นี้ก็พอนะครับ เพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนแค่ DMD นะครับ เพราะว่าไม่ได้ซ่อมเครื่องไม่ใช่อะไรนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ที่ว่าเปลี่ยน DMD นะครับ เบอร์นี้ 8060 นะครับ เป็นระบบ DLP Support 3D นะครับ รุ่น X1140A นะครับ ขอบคุณครับ